นิดนึงนะคะ อิงทำให้ค่อยๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์เสร็จค่ะ จึ๊บจึ๊บโอเคพอแล้ว เก่งมากเลยค่ะ อยากเบรกไหมคะ
ได้ครับ
ได้อยู่คือให้อิงเบรกหรือไปต่อคะ
ไปต่อครับ
นิดนึงนะคะ ขอโทษค่ะ หนึ่งสองสามเอาออกแล้วค่ะ ชึบ โอ้โห เรียบร้อย ใหญ่มากค่ะ เก่งมากนะคะ เนี่ย
อดวิ่งมาตั้งนาน
<laughs>
อ๋อ
โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก เก่งมากแล้วค่ะ โอ้โห แสดงว่าร้าน ร้านที่คุณลูกค้าไปทำเขาไม่ได้เอาออกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ได้ทีละนิดละหน่อย
ใช่
มันไม่จบ
นั่นแหละผมไปสี่ครั้งยังเหมือนเดิม
อืม
<laughs> ก็เลยว่า
เขาคิดถึงเราหรือเปล่า
หาน่าจะหาหาอะไรนะครับ
เขาคิดถึงเราหรือเปล่า เขาเลยแบบว่าให้ ให้ไปเล่นด้วยบ่อยๆ มาเล่นกับอิงบ่อยๆก็ได้นะคะ จึ๊บ อ่าคุณลูกค้าขา
น่าจะรักษาจนแผลหายหมดแล้วครับ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้สะออนเนาะ โอ้ย อันบักใหญ่
ดีมาก
ใหญ่มากจริงๆค่ะ อยากดูไหมคะ อ่ะ อิงให้ดูได้ จับได้เลยค่ะ เดี๋ยวอิง
อ๋อ
ตา
สวัสดีคร
คุณลุงสัวัสดีค่ะ
บ
ทานข้าวมาหรือยังคะ
เรียน
คุณลุงขึ้นระวังนะคะ
เหรอ
อ๋อ จะถ่ายรูปเหรอคะ เดี๋ยวอิงไปแต่งหน้าก่อนได้ไหม <laughs> เอ็นดู
ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆค่ะ
คือเขาออกชิ้นเล็กมากเล็ก
เหรอคะ
เล็ก
ติ๊ดติ๊ดอ๋ออ๋ออิงเข้าใจแล้ว เอาตรงปลายๆออก
แต่ไม่ไม่ถึงโคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ทำแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่จบ
เนาะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอิงมาเก็บดีเทลให้นะคะ อิงขอข้างนี้ก่อนนะ คุณลูกค้าค่ะ ข้างนี้อยู่โคนโคนนิดนึง ไหวไหม ถ้าไม่ไหวเราเบรกก่อนได้นะ
ได้ครับ
ได้ ได้คือ
ไปต่อ
โอเค นิดนึงนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วค่ะฮึบนิดนึงค่ะหนึ่งสองสามโอเคเก่งมากเลย เบรกให้หายใจหายคอ
<laughs>
เจ็บเหรอเมื่อกี้บอกให้หมูปิ้งกี่ไม้นะคะ
แพ็คหนึ่งนะครับ
ขอบพระคุณค่ะอิงจะทำให้ดีที่สุด
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมให้
โอ้ย
วันวันนี้ผมไปส่งมาแล้วอย่างนี้
โอ้ยอิงหยอกเล่นอิงไม่เอาหรอกค่ะขอบพระคุณค่ะแค่ค่ะ
อาทิตย์หน้าเอามาให้
แค่บอกว่าจะให้ก็ดีใจแล้ว
ผมตามหาร้านตั้งนานไม่ไม่เจอก็เลยไป
เหรอคะ
search ดู
อืมมาเลยขอแค่ search ว่าตัดเล็บขบอุดรก็ได้ค่ะถ้าจำชื่อร้านไม่ได้ขอดูนิดนึงนะโอ้โหนับหนึ่งสองสามฮึบอื้อหือ
ไม่แพ้กัน
สะออนคุณลูกค้าขาอันนี้ที่ตัดออกไม่หมดอื้อหือ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันเลยค่ะเดี๋ยวนะคะอิงเช็ดให้ก่อนนะอ่ะ
อ๋อ
สะออนโอ้ยสองข้างคือไม่อยากจะเทียบกับนิ้วก้อยเลยค่ะมันเออนิ้วนางนิ้วชี้เลยค่ะมันใหญ่กว่าเยอะมากนี่จะเท่าสองอันเลยโล่งไหมคะ
อืม ลง
น่าจะโล่งเลยมันอาจจะมีเจ็บแป๊บๆบ้างนิดนึงนะคะ
ครับ
เจ็บไหม <laughs> มันจะมีเจ็บแป๊บๆบ้างมองหน้า
แสบ
เออมันจะมีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆอ่าแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นอิงใส่ยาให้แล้วก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้เอากลับบ้านไหมจ๊ะ
ถ่ายรูปไหม
ๆอ๋อ
ปาร์ตอีหลีค่ะว้าสะออนนำจึ๊บเดี๋ยวจึ๊บกระดึบกระดึบขอบคุณค่ะเผื่ออิงประกอบร่างให้มันจะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าที่เขาตัดมาข้างบนมันไม่มีแล้ว
พี่หญิงเอาหมอน
อ่ายิ้มนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปนะ <laughs> อย่านะคะจึ๊บโห ใหญ่มาก
อืม
อิงเอาพักไว้ให้ตรงนี้ก่อนเผื่อคุณลูกค้าอยากได้กลับบ้านจะได้ใส่ถุงกลับบ้านให้นะคะ โอเคพี่เต้ยพาลูกไปหาหมอได้เลยค่ะ